วันนี้เป็นวันที่หิมะไม่ตกนะคะ คุณพี่ก็ได้นำรถแดงน้อยค่ะ มาล้างค่ะ <laughs> อาบุนไดโยโอจิระยะ นะคุณพี่ค่ะ สายระยงตรงเตงค่ะ เพราะว่าเขาจับเป็นน้ำแข็ง เขาจับเป็นน้ำแข็ง ต้องเอาน้ำร้อนต้มน้ำร้อนใส่กา มาราดไอ้เส้นสายยางเนี่ยค่ะ จับเป็นน้ำแข็ง ล้างดีๆนะ ถึงเขามาได้น้ำมาได้ก็ ไม่ค่อยแรงค่ะ เหนื่อยไหมคะ <laughs> เหนื่อยไหมคะ ดูหัวนะคะ ดูที่หัว เหนื่อยไหมคะ <laughs> ทำอะไรอยู่คะ
ล้างรถ
อันนี้รถใครเหรอคะ
ไทย
ฮะ
คนใหญ่
คนใหญ่ <laughs> ใครคนใหญ่เหรอ
บางคนใหญ่
ฮะ
คนใหญ่ อืม คุณก็
คนใหญ่กว่าใคร
ใครครับ
ฮะ
ใครอะไร
สวยด้วยหรือเปล่าคนใหญ่อะ ฮะ
สวยมากนะ
รักไหม รักคนใหญ่ไหม
รักมากนะ
<laughs> หนาวไหมคะ มือหนาวไหม
ไม่หรอก
รถนี่เราเพิ่งจะซื้อมาเดือน9ของปีที่แล้วค่ะ เดือน9วันที่เท่าไหร่นาวจัง ฮะ
วันที่ประมาณ20
วันที่20เนาะ เดือน9วันที่20ค่ะ ได้ถอยรถคันนี้ออกมาค่ะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อนะคะ ไปช้อปปิ้งแล้วเห็นของคนอื่นเขาจอดเอาไว้ แต่ของเขาคนละสีค่ะ ของเขาสีครีม แต่เราไปเห็นที่โชว์รูมค่ะ เห็นสีนี้ เราก็ต้องแบบ เราตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าถ้าครั้งหน้าเราซื้อรถนะ เราจะซื้อสีแดงค่ะ แต่ว่าไม่คาดคิดว่าเราจะไม่ได้คันนี้มาค่ะ
แต่ตอนนี้น้ำ รถก็ ออกไม่ได้นะ
ทำไมหรอ
พรุ่งนี้多分
ทำไมล่ะ
น้ำแข็ง
อ๋อหรอ ก็จอดตากแดดเอาไว้สักวันสิ จอดเอาไว้ที่นี่ คุณสามีบอกว่าล้างรถตอนนี้วันพรุ่งนี้คุณอาจจะไม่สามารถเปิดรถได้ อาจจะเป็นน้ำแข็งจับค่ะ เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาขยันเดินปิดกล้องมากเลยค่ะ
ปกติไม่ล้างเลย
มาม่าก็เห็นเขาไปล้างเครื่องกันเยอะ ที่ปั๊มน้ำมันน่ะ ส่วนมากเขาจะไปล้างที่เครื่องที่ปั๊มน้ำมันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยไปเจอของคนอื่นจอดอยู่สีครีมจากพี่น้องจ๋า แต่เราไปเจอ สีนี้เนาะอุ้ยใช่ดังใจที่แบบเราคิดเลยว่าเราครั้งหน้าเราจะซื้อสีแดงนะอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราซื้อของเราจะต้องเปิดฝาท้ายเขาใช่ไหมคะ หิมะเวลาหิมะเขาเป็นน้ำบนถนนเนี่ยหิมะเขาจะละลายเป็นน้ำเร็วใช่ไหมคะเพราะว่ารถจะวิ่งเยอะ แล้วพอมันเป็นน้ำแล้วมันก็ดีเต็มเลยค่ะเลอะเราจะเปิดประตูรถก็โอ้ยมันดำค่ะก็เลยแบบ คุณพี่บอกว่าเดี๋ยวล้างให้ นี่ หล่อไหมคุณพี่ คุณพี่สวัสดีครับหน่อยสิคุณพี่ คุณพี่ สวัสดีครับหน่อย <laughs> โอ้ยวันนี้คุณพี่น่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> เขาพยายามเดินหนีกล้องนั่นน่ะ มีอะไรพูดไหม พูดอะไรกับมีไหม
ไม่รู้
ฮะ <laughs> สวัสดีคนไทยสิ
สวัสดีครับ ไม่เป็นไร ไม่ทำได้ไหม
<laughs> อายกล้องจะอายกล้องคืน <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้ยคนหล่ออายคนหล่ออาย จ๊ะเอ <laughs> จ๊ะเอ พูดไข่ฮะ พูดไข่บ้าดิ <laughs> ไปเช็ดที่หลังรถจ้ะพี่น้องเอ้ยอายเขินเขิน <laughs> หนาวจัง พอเราเดินมาหนีไปตรงนี้หนาวจังคนด่าไม่ได้หรอ ด่าไหม เห็นนะเห็นเลย โอ้ย เดิน เดินตาม เดินตาม
ダメだ。あれダメだわ。
ฮะ
これダメだ。
นั่นนี่
やばい。
นั่นนี่
このタオル違う。このタオルダメだ。これ。
เป็นอะไร
油、やばい。
マジで。
違う。あれ、ワックスのワックス。うわ、ダメだ、入った。
ล้างดีๆนะ <laughs> แกล้งแกล้งเดี๋ยวเถอะ
あ、タオルねえや。どうした。
ก็มีคนถามราคารถคันนี้รถเท่าไหร่คันเท่าไหร่เนาะรถเล็กญี่ปุ่นราคาเท่าไหร่เนาะแต่เดี๋ยววันหลังยายดาวจะมาทำคลิปบอกค่ะว่าเท่าไหร่เนาะ วันนี้ก็จะมาเก็บภาพคุณพี่ล้างรถให้อย่างเดียวค่ะ วันนี้หิมะไม่ตกแต่ว่าหนาวไหมหนาวค่ะเนี่ยหิมะยังไม่ละลายเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยหน้าบ้านหิมะยังกองอยู่เลยจ้ะ กลัวลื่นจ้ะกลัวลื่น เช้าเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยต้องระวังนะคะเพราะว่า เดินเนี่ยลื่นนะคะเป็นน้ำแข็งนะคะถนนเป็นน้ำแข็งถึงหิมะไม่ตกก็เป็นน้ำแข็งค่ะ เนี่ยค่ะหิมะ นู้นห้องเก็บของ ของบ้านยายดาวนี่ต้องจะเปิดน้ำนะคะเจาะน้ำบาดาลเจาะน้ำบาดาลอันนี้คือบ่อน้ำบาดาลค่ะ เพื่อเอามาละลายหิมะลดหิมะนี่ก็เดินสายค่ะเดินสายยาวเลยค่ะ หิมะ นู้นค่ะหิมะ แต่บนหลังคาจอดรถนี่ก็ละลายเยอะแล้วนะคะ ละลายหยดลงมาค่ะ พาไปดูน้องหมา เก้าอี้ในบ้านอ่ะที่เห็น ซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะ เอามาตั้งตรงนี้น้องหมา ให้น้องหมา น้องหมาครอบครองค่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ใครเอ่ย น่ารักจังเลย <laughs> จ๊ะเอ๋ เดินลุยหิมะอยู่จ้ะ เหนื่อยไหม เหนื่อยแล้วเหรอ
いいや。
ฮะ ไม่รู้คนแก่คุยอะไรเนี่ย เหนื่อยแล้วคนแก่อาการเริ่มเหนื่อย